สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนวัดไร่ขิงสุนทรอุทิศทุกคนนะคะ วันนี้เด็กๆมาพบกับคุณ kru nun ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้คุณ kru nun มีนิทานที่แฝงไปด้วยความรู้มาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยค่ะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า ความไม่สามัคคีกันของอวัยวะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ยานอวกาศลำหนึ่งได้บินหลงทางมา และกำลังจะลงจอดยังโลกมนุษย์
อ่าอ่าอ่านั่นนี่แหละนี่แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละโลกมนุษย์นี่แหละลงจอดที่โลกมนุษย์กันดีกว่าอ่าลงตรงนี้ละนะ อ่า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 นี่แหละนี่แหละแล้ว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 กลับมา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 จอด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 แล้วนะ
ยานอวกาศได้ลงจอดบนพื้นผิวของโลกมนุษย์อย่างปลอดภัย มนุษย์ต่างดาวได้ลงจากยานและพูดว่า
อ๋อโหแล้วทำไมโลกมนุษย์ถึงมีอากาศบริสุทธิ์อย่างนี้ขอสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดหน่อยนะอืดอืด
มนุษย์ต่างดาวได้ใช้จมูกที่ทำหน้าที่สำหรับการหายใจสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปเต็มปอด
ฟืดฟืดฟืดมันช่างสดชื่นอะไรอย่างนี้
อ้าวอ้าวจมูก เจ้าช่างสบายเสียจริงนะ แต่เจ้ารู้ไหม ใครก็ไม่สำคัญเท่ากับเราหรอกนะ ฮ่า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  เจ้าตาคุยโวโอ้อวด เจ้าตาพูดแบบนี้ไม่ถูกนะ ถ้าไม่มีฉัน ใครจะพาพวกเธอไปไหนตอนไหนก็ได้กันล่ะ เจ้าขาพูดกับตา ใช่ใช่ใช่เราทุกส่วนมีความสำคัญเท่าๆกันนะ แขนได้พูดกับตา โอ้ยน่าเบื่อ เราไม่อยากอยู่กับพวกเจ้าแล้วล่ะ ลองดูสิ ถ้าพวกเธอขาดเราจะเป็นยังไง ไปดีกว่า ตาได้กระโดดออกจากตัวของมนุษย์ต่างดาวและกลิ้งกลิ้งกลิ้งจากไป เจ้าตามีความสุขมากในช่วงแรก เออ สนุกอะไรอย่างนี้ ไม่มีใครมาให้กวนใจเราเลยฮ่อ แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันเริ่มรู้สึกอ่อนล้า เออเออทำไมไม่มีแรงเลย แล้วก็เริ่มมองอะไรเลือนลางแล้วล่ะ รู้สึกผิดจังเลย ที่พูดไม่ดีกับเพื่อนๆเอาไว้ ส่วนอวัยวะที่เหลือก็คิดถึงเจ้าตา และไม่เคยคิดโกรธเจ้าตาเลย ส่วนเฝ้ารอเจ้า ตากลับมา มาแล้วจ้ามาแล้ว ตอนนี้ตาได้กลับมาหาร่างของมนุษย์ต่างดาวแล้ว และพร้อมที่จะทำหน้าที่ของตัวเอง ส่วนจ๋าเราขอโทษนะ ที่พูดจาไม่ดีกับพวกเธอ ดีกันนะ ดีกันนะ เราไม่เคยคิดโกรธตาเลยนะ พวกเราทุกส่วนเฝ้ารอเธอกลับมานะตา กลับมาทำงานร่วมกันไงล่ะ นะตานะ
อ่ะอ่ะอ่ะกลับมาคบกันสักทีแหมนึกว่าจะต้องกลับดาวแบบไม่มีลูกตาซะแล้วแหมพวกเธอกลับมาเป็นเพื่อนที่รักกันมาช่วยทำให้ฉันแข็งแรงสมบูรณ์ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองแบบเนี้ยฉันละชื่นใจจริงๆ <laughs> ได้เวลากลับดาวกันแล้วนะ
ตั้งแต่นั้นอวัยวะต่างๆก็ไม่ทะเลาะกันอีกเลย แถมยังทำหน้าที่ของตัวเองให้กับเจ้ามนุษย์ต่างดาวได้เป็นอย่างดีอีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานวันนี้สนุกไหมคะ เห็นไหมล่ะคะเด็กๆ อวัยวะส่วนต่างๆ ล้วนมีหน้าที่แตกต่างกัน แต่ละส่วนล้วนมีความสำคัญ ถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป การทำงานของร่างกายของเราก็จะไม่สมบูรณ์นะคะเด็กๆวันนี้เด็กๆคงจะได้ความรู้กับนิทานที่คุณครูนำมาฝาก สำหรับวันนี้คุณ kru nun ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ อย่าลืมดูแลอวัยวะส่วนต่างๆของเราให้แข็งแรงและสมบูรณ์ด้วยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณ kru nun ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะเด็กๆ